กราบสวัสดีครับ ผมโอนิดีเกรฟวันนี้เราอยู่ในเกมโปเกมอนเรด อี พี ที่สิบแล้ว วันนี้เรามาเข้าสู่โปเกมอนลีก เพื่อจะไปชิงแชมป์กัน วันแล้วก็เริ่มเลย ขี้เกียจฝึกไม่ใช่อะไรหรอก ยินดีต้อนรับสู่โปเกมอนลีก ฉันชื่อคณะแห่งสี่จักรพรรดิ เอ้ยสี่จตุรเทพ ไม่มีใครเอาชนะได้ด้วยโปเกมอนน้ำแข็งนี้ ถ้าแช่แข็งมันทรงพลัง โปเกมอนของนายอ่ะ อาจได้รับความปราณีจากเมื่อถูกแช่แข็ง <laughs> พร้อมหรือยัง คณะ จูก่อน ไรชู ไฟฟ้าแสนโวล เทคดาว พาเชน ทันเดอร์ช็อค ติดขี ยาโดรัน ทันเดอร์ช็อค ติดขีด้วย แน่หดหัว แต่มันตีเวทเว้ย ทันเดอร์สเลเวลห้าสิบสอง รูจูล่า ไฟบัส โอ้โห หมัดน้ำแข็ง โอ้โหเดี๋ยวยังมันยังโดนคูณสองอยู่ ติดขี้ พระเจ้าจอร์จ เอาอะไรไปสู้ดีวะ อืมมีงาม ไปเลยบูเตร่า ไม่ว่าจะเสียงก็เหอะลาเปลด ทันเดอร์เวฟ โอ้โหโนบอดี้สแลม ติดขี้ ไฮโดรปั๊มวืด กล้าดียังไง นายดีกว่าที่ฉันที่คิดไว้นะเนี่ย ไปซะ เพิ่งได้รับรู้ รู้รสของโปเกมอนลีกของพลังโปเกมอนลีก ฉันชื่อชิบะแห่งสี่จตุรเทพ ฉันฝึกมามนุษย์และโปเกมอน ต่างแข็งแกร่งไปด้วยกัน ฉันเทรฉันฝึกกับ โปเกมอนของฉันโอนิก อืม ให้ดูหน่อยฮู้ฮ่า ชิบะ อีวาก เมกาเรน ติดคีไปซะเอ้ยไม่ใช่โดนคูณสี่ เอบิวาล่า ติดคี ซาวาบูล่า พลังจิต อืม อืม โอ้ไคริกี้ แต่ก็ ไม่อาจหยุดยั้งกับเกงก้าได้ ทำไมถึงฉันแพ้ งานของฉันเสร็จสิ้น ไปหาผู้ท้าชิงคนใหม่ซะ โอ้โห ฉันชื่อคิคุโกะแห่งสี่จตุรเทพ น่าสนใจมาก ออคิดเนี่ยแข็งแกร่งและหล่อด้วย ในสมัย เขาผิดแล้วโปเกมอนอะไว้สำหรับต่อสู้ โอนิก ฉันจะแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ เทน ตอนต่อสู้กับเทรนเนอร์ที่แท้จริงจะเป็นยังไง ฝึกแปล เราไม่ต้องซีเรียส เก่งกล้า โอ้จะจะสะกดจิตให้หลับ โอ้โห เป็นโกแบท ติดเบิร์น อืม โอ้โห แม่งเอ้ยติด ติดสับสน อืม นะใช้ปีจู่โจมแต่ว่าเป็นไฟฟ้า ทั้งที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยนะ รับไฟฟ้าแสนโวลต์ไป เก่งกล้า ใช้ขบเบิบฝันทั้งที่ยังไม่หลับ จะเปลี่ยนเป็นโกสแต่ว่าโดนขุดดิน ตอนนั้นไม่สมัยนั้นไม่มี ability ล่องลอย ไม่มี ability ใดๆ ยังโดนธาตุดินได้อยู่ อย่าตีตัวเอง เออได้อยู่
เฮีย เรียกไม่ได้ยินไง
อาบอก
ไอ้แจ๊ค
สาดกรด
ไอ้แจ๊ค เฮียเลยแม่ง โอ้มันคุยเลย
กด skill ผิด ยังติดคีอยู่
ครับผม เออสาวโทรมาเนาะ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ทำนี่ครับทำนี่ครับเนาะ เมาเอ้ย นี่มั่งนี่มั่ง ตื่นเต้นดีวะ บอกมึงดิ
โอ้โห
เจ้าคือเดี๋ยวสินะกูสิดังแล้ว
เธอมีอะไรพิเศษบ้างแล้วล่ะเด็กน้อย
โทรมา เขาบอกให้มึงอะไปออกรายการเงิน
เธอชนะ
มึงสิได้เป็นดาราแล้ว มึงสิได้เป็นดาราเลยก่อนเลย
อืม ต่อไปวาตารุ
มันบ่ได้สิง มึงสิมาอยู่มึงสิบ่ได้
จะเป็นหัวหน้าแห่งสี่จักรพรรดิเรียกชื่อว่าวาตารุ ผู้ฝึกมังกร นายรู้หรือเปล่าว่ามังกรเนี่ยมันเป็นโปเกมอนวิเศษ มันจับยากแล้วก็ ฝึกแล้วพลังมันสุดยอดมาก ดี นายพร้อมที่จะแพ้หรือยัง ลีกของนายกำลังจะจบสิ้นลง หรือว่าสิ้นสุดลง ถ้าทำได้ก็ลองดู เกียราดอส ไฟฟ้าแสนโวลต์ไรชู โอ้โห ติดขี้ ทันเดอร์ส ฮาคุริว พายุน้ำแข็งอ่าววืด พายุน้ำแข็งบลิซาร์ด โอ้โห สเตรง จับทุ่ม ไฮเปอร์บีม วืด ปูเตร่า อือหือ ไคริว บาเรีย เปลี่ยนเป็นกิราดอส บิซับ แต่ตีเป็นเวทจะเพิ่มพลังป้องกันอะไรกันนักกันหนา ฉันเกลียดการยอมรับแต่ นายเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามังกรของฉัน จะแพ้กับนาย นายเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยน แต่เอ่อ หรือ มันมีผู้ มีอีกรายให้ท้าสู้ นายน่ะเผชิญหน้ากับ เทรนเนอร์คนต่อไปเขาชื่อว่ากรีน เขาว่าเอาชนะสี่จตุรเทพก่อนนายนะ เขาว่าเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนตัวจริง รีเลือดแป๊บ เฮ้ย ฉันคือโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนโอนิก นายรู้หรือไม่ว่ากำลังลืมอะไรรู้เปล่า ฉันจะบอกให้นะ ฉันน่ะเป็นโป ฉันน่ะเป็น เทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดในโลก พีจอต กรีน แน่มิลเลอร์มูฟแต่ว่ามันใช้ก่อน โอ้โห มันจะใช้ท่า God Bird หรือ Sky Attack นั่นแหละ แต่ว่าช้าไปแล้ว ฟูดิน โอ้โห ปล่อยพลังจิต อือหือ กิราดอส สเตะ ไอไซบิ เรียบร้อย ต้องเสียไปตัวหนึ่ง เกราดอสเวลสี่สิบแปด ไซดอน เมกาเดรน โอ้จะใช้ท่าปกติที่เป็นท่าผีเนี่ยนะ ใส่กระท่าผีไม่ได้ผลหรอก เรียบร้อย โอ้ เป็นอะไรวินดี้ ถลึงตาลดพลังป้องกัน ไฮโดรปั๊ม เพื่อมันฟื้นเลือด เอาไปนัตซี่ ระเบิดเพลิง ติดเบิร์น มันจะหดหัวในกระดองทำไมวะ จบแล้ว ไม่ ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเอาชนะ ผู้ที่ ดีที่สุด โปเกมอนแชมป์ลีกแชมเปี้ยนที่อันนั้น จะเสียแชมป์เหรอ เสียแชมป์กันเหรอ ไม่แฟร์ ทำไม ทำไมถึงแพ้ มัน ฝึกโปเกมอนมาผิดขนาดนั้นเลยเหรอ โถ่เอ้ย นายอ่ะเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนคนใหม่ ไม่อยากจะยอมรับเลย โอ้นี่ เออ เธอชนะยินดีด้วย เธอเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนคนใหม่ แต่ที่ ให้กับอิโตคังเงะไป โอ้นี่มาได้ขนาดนี้แล้ว กรีน ฉันผิดหวัง มากเลย เอาชนะสี่จักรพรรดิได้ เอาสี่ เอาชนะสี่จตุรเทพได้ แต่ กำลังจะแพ้เนี่ยนะ กรีน เข้าใจว่า ทำไมถึงแพ้ ขาดความเอาใจใส่โปเกมอนด้วยความรักยังไงล่ะ ถ้าขาดสิ่งนั้นออกไปจะ ไม่สามารถเป็นแชมป์อีกต่อไป อืมฮึ อืม อืม แสดงความยินดีด้วยโอนิก พื้นที่แห่งนี้คือ หอคอยเกียรติยศของโปเกมอน โปเกมอนลีกแชมเปี้ยนจะได้รับ เกียรติยศเหล่านี้ โปเกมอนของเธอจะได้ จะถูกบันทึกไว้ในหอคอยแห่งเกียรติยศนี้ อืม อืม ไรชูเลเวลสี่สิบห้า ปูเตร่าเลเวลสี่สิบสี่ ลิซาดอนเลเวลสี่สิบแปด ทันเดอร์สเลเวลห้าสิบสอง เกงก้าเลเวลสี่สิบห้า กีราดอสเลเวลสี่สิบแปด อืม ใช้เวลาเล่นไปยี่สิบแปดชั่วโมงก็อีกแปด นาที เลเวลส่วน สี่สิบกว่า เปรี้ยวทั้งเกม เอาชนะลีกมาได้ แต่ว่า เกมจบแล้วแต่ว่ายังมีต่อ
ครับว่า ไม่กิน ไอ้เดียวก็มีนะ คนบ้างนะที่อยู่ในกล่องนะ
ก็ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ